สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูทรายในส่วนเนื้อหาของวิทยาศาสตร์ม สอง ในเรื่องของแสงและการเกิดภาพแสงและการมองเห็นนะคะ โดยที่ในเรื่องนี้เนี่ยครูจะสอนเน้นในเรื่องของการวาดรูปภาพที่เกิดจากกระจก ภาพที่เกิดจากเลนส์แล้วก็การคำนวณเบื้องต้น เพื่อเราสามารถไปไปอ่านหนังสือเองได้ เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าอ่านหนังสือเองจะค่อนข้างเข้าใจยากพอสมควรนะคะ มาดูมาเริ่มกันเลย การวาดภาพที่เกิดจากกระจกและเลนส์ก่อนที่เราจะวาดภาพได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่ากระจกและเลนส์มีกี่ชนิดแล้ว มีคุณสมบัติเหมือนหรือต่างกันยังไง อันดับแรกเรามาดูที่เลนส์กันก่อน เลนส์มีกี่ชนิดตามที่เรารู้เบื้องต้น เลนส์มีสองชนิดนะคะ ก็คือเลนส์นูนกับเลนส์เว้า ถามว่าเลนส์นูนกับเลนส์เว้าถ้าเป็นหน้าตาของมันอะหน้าตามันเหมือนหรือต่างกันยังไง ง่ายๆนะคะ หน้าตาของเลนส์นูนคือตรงกลางอะจะมีความกว้างมากกว่า อาจจะกว้างกว่าด้านด้านเดียวแบบเนี้ยหรือสองด้านแบบเนี้ยก็ได้ ในส่วนของเลนส์เว้า เลนส์เว้าก็ตรงข้ามกัน เลนส์เว้าก็คือตรงกลางตรงเนี้ยค่ะจะเว้าไป หรือว่าตรงกลางเนี่ยจะแคบกว่า เหมือนกันคือจะเว้าข้างเดียวแบบนี้หรือสองข้างแบบนี้ก็ได้ ทีนี้สมบัติของเลนส์ที่เราสามารถรู้ได้อย่างชัดเจนก็คือมันสามารถยอมให้แสงผ่านได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อแสงผ่านไปแล้วอะแสงมันจะไม่ได้คงสภาพเส้นตรงเหมือนเดิมละ แต่ว่าแสงมันจะมีการหักเหเกิดขึ้น ซึ่งเลนส์สองชนิดเนี้ยจะให้การหักเหของแสงที่ต่างกัน ต่างกันยังไง อันดับแรก อันดับแรกเลนส์นูน เลนส์นูนให้การหักเหของแสงยังไง สมมุติแสงเดินทางมาเป็นเส้นตรงใช่ไหม พอผ่านเลนส์นูนปุ๊บจะเกิดการรวมแสง อันนี้เป็นภาพที่ครูวาดคร่าวๆเฉยๆนะ เดี๋ยว เอ่อ หลักการวาดภาพจริงๆ เดี๋ยวครูอธิบายในสไลด์ต่อไป ในขณะที่ถ้าเป็นเลนส์เว้า เลนส์เว้าตรงข้าม เลนส์เว้าก็คือจะเกิดการกระจายแสง ครูให้หนูดูตามรูปอะ คือแบบเหมือนมันบานออกอย่างเงี้ย เราก็บานออกเป็นกระจายแสงไปด้วยนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นกระจก อ่า ถ้าเป็นกระจกมีกี่ชนิด กระจกก็จะมีสองชนิดเหมือนกัน ก็คือกระจกนูนกับกระจกเว้า คือคล้ายกันแต่สมบัติอาจจะตรงข้ามกันโดยสิ้น โดยสิ้นเชิง โดยที่กระจกนูนหน้าตาของกระจกนูนจะเป็นอย่างนี้ คือแสงอาจจะมาทางนี้ใช่ไหม ตัวที่แสงผ่านตรงกลาง ตัวที่แสงจะมากระทบตรงกลางอ่ะ คือส่วนที่มันยื่นนูนออกมา เราเลยเรียกว่ากระจกนูน ด้านหลังก็จะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย แสดงถึงการทึบแสง คือเวลาหนูส่องกระจกอ่ะ หนูส่องได้ด้านเดียว หนูไม่สามารถพลิกด้านหลังกระจกแล้วมาส่องได้นะคะ อ่ะ นูนแล้วก็กระจาย <laughs> อันตรงนี้ นูนแล้วก็เว้า นูนแล้วก็กระจายอะไรของคุณ อ่ะ ถ้าเป็นกระจกเว้า กระจกเว้าเป็นอย่างนี้ แสงก็มาตรงนี้ใช่ป่ะ คือตรงกลางเนี่ยมันเว้าไป สมบัติของกระจกนูนกับกระจกเว้า อันนี้เป็นกระจกนูนใช่ไหม แสงสามารถทะลุผ่านกระจกได้ไหม แสงอะผ่านเลนส์ได้ แต่กระจกเป็นยังไง กระจกมันสะท้อนแสงใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าแสงผ่าน เออ แสงมากระทบกระจกปุ๊บเกิดการสะท้อน ตรงนี้เป็นกระจกนูน คือถ้าเป็นรู เป็นเลนส์นูนอะรวมแสง แต่ถ้าเป็นกระจกนูนจะตรงข้าม คือกระจายแสง คือกระจายแสง ในขณะที่ถ้าเป็นกระจกเว้า กระจกเว้าเป็นไง กระจกเว้า รวมแสง เนาะ โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้ เราก็มาดูอันดับแรกเลยคือเลนส์ เลนส์นูนก่อน เลนส์นูนที่ระยะแรกขอที่ระยะอนันต์ ระยะอนันต์แปลว่าวัตถุอยู่ไกลมาก ดังนั้น แสงจะเดินทางมาเป็นเส้นตรง เวลาวาดรูปนะคะ หนูต้องตีเส้นมาก่อนหนึ่งเส้น เส้นนี้เรียกว่าเส้นแกนมุขสำคัญ เป็นเส้นที่จะให้เราเอาไว้เป็นฐานเทียบขนาดวัตถุเทียบ เอ่อ ลักษณะของวัตถุ เวลาวาดเลนส์นูนนะคะ หนูวาดอย่างนี้ สองอันประกบกัน เส้นตรงกลางอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีจุดตรงกลางตรงเนี้ย เราให้มันคือจุด O คือจุดกึ่งกลางเลนส์ เวลาหนูวาดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวาดเนาะ แล้วก็วัดระยะจากกึ่งกลางเลนส์ตรงเนี้ย หนึ่งเซนหรือสองเซนก็ได้ สมมุติครูให้เป็นหนึ่งเซนนะ หนึ่งเซนตรงนี้เป็น F แล้วก็จากจุด F ไปจุด สอง F ก็คือหนึ่งเซนเหมือนกัน ตรงนี้ให้เป็น สอง F จากจุด O มาฝั่งนี้คือ F จากจุด F มาจุดตรงนี้คือ สอง F ระยะตรงนี้เท่ากันทั้งหมดนะคะ ด้านเนี้ย ด้านฝั่งที่แสงจะกระทบอะเราเรียกว่าด้านหน้าเลนส์ ส่วนฝั่งนี้เราเรียกว่าด้านหลังเลนส์ ค่อยๆรู้ไปนะ ทีละคำ บางคำเราอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน อย่าเพิ่งตกใจ ค่อยๆรู้ไป แสงมาจากระยะอนันต์ แสดงว่าเป็นลำแสงขนาน สมมุติว่าขนานนะ ขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญ ให้มาโดนเส้นตรงกลางเลนส์ตรงนี้นะคะ เส้นตรงกลางนะ ไม่เอาริมใดริมหนึ่งของเลนส์ หลังจากนั้นผ่านเลนส์นูน ถามว่าแสงผ่านเลนส์ได้ไหม แสงผ่านเลนส์ได้ใช่ไหม ยิ่งเป็นเลนส์นูนด้วยเป็นไง รวมแสงหรือกระจายแสง รวมแสง รวมแสงไปตัดที่ไหน รวมแสงไปตัดที่จุดโฟกัส ปึ๊บ หนูใช้ไม้บรรทัดวาดนะ หนูจะต้องวาดตรงกว่าครูนะคะ อีกเส้นหนึ่งก็ เอ่อ ขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญเช่นกัน ผ่านเลนส์ รวมแสงหรือกระจายแสง รวมแสง รวมแสงไปตัดที่จุดโฟกัส ทีเนี้ยหลักการดูว่ามันเกิดภาพหรือไม่เกิดภาพนะ ดูที่ถ้ารังสีตัดกัน แสดงว่าเกิดภาพ แสดงว่าในกรณีนี้ที่ระยะอนันต์เกิดภาพไหม เกิดภาพใช่ไหม เกิดภาพ เวลาเกิดภาพเนี่ย ภาพมีสองชนิด คือภาพจริงกับภาพเสมือน เวลาดูคือภาพจริงอ่ะ คือรังสีของแสงมันตัดกันจริงๆ อันนี้ครูสอนเฉพาะการวาดรูปนะ เดี๋ยวการดูภาพจริงภาพเสมือนกับการคำนวณเนี่ย ครูจะสอนอีกกรณีหนึ่ง เกิดภาพในกรณีนี้รังสีของแสงตัดกันจริงๆ คือเกิดภาพจริง เกิดภาพจริงเป็นยังไง เกิดภาพจริง ถ้าสมมติว่าภาพจริงอยู่ด้านบนเส้นแกนมุขสำคัญ เราเรียกว่าหัวตั้ง อยู่ด้านล่างเราเรียกหัวกลับ แต่เกิดภาพจริงบนเส้นแกนมุขสำคัญ ตัดกันตรงนี้พอดี ดังนั้นลักษณะของภาพที่เกิดแบบนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าเกิดภาพจริงเป็นจุด หน้าเลนส์หรือหลังเลนส์ ฝั่งที่วัตถุอยู่ฝั่งที่แสงกระทบคือหน้าเลนส์ ฝั่งนี้คือหลังเลนส์ โอเคไหมคะ อันนี้คือระยะอนันต์ ต่อไป ต่อไปขอที่ระยะที่เราจะวาด คือระยะอนันต์นะคะ เป็นระยะเดียวที่เราจะวาดต่างกับการวาดภาพแบบอื่นนะคะ อันนี้ครูขอเป็นการวาดทั่วไปและวัตถุ วัตถุที่ระยะไกลกว่า สอง เอฟ อันดับแรกวาดยังไง วาดเส้นแกนมุกสำคัญมาก่อน ปึ๊บ วาดเลนส์ ปึ๊บ ปึ๊บ มีเส้นตรงกลางด้วย ปึ๊บ ตรงนี้นะจุด O วัดระยะมา ตรงนี้ให้เป็น F วัดระยะมาเท่ากัน ตรงนี้เป็น สอง เอฟ วัดระยะมาค่ะ ตรงนี้เป็น F วัดระยะมาเท่ากัน ตรงนี้เป็น สอง เอฟ วัตถุอยู่ไกลกว่า สอง เอฟ แสดงว่าวัตถุต้องอยู่ด้านด้านหน้าเลนส์ตรงนี้ อ่ะ สมมติครูให้วัตถุอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเคไหมคะ หลังจากนั้น เวลาวาดนะ การวาดรูปนะคะ มีแค่สองเส้น เส้นแรกให้ลากจากปลายวัตถุ ฟังดีๆนะ ลากจากปลายวัตถุขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญ ไปถึงกลางเลนส์ กลางเลนส์คือตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ริมใดริมหนึ่ง ผ่านเลนส์ปุ๊บ ถามว่าเลนส์แสงผ่านได้ไหม แสงผ่านได้ เลนส์นูนรวมแสงหรือกระจายแสง รวมแสง ดังนั้นรวมแสง รวมแสงต้องไปตัดที่จุดไหน รวมแสงต้องไปตัดที่จุดโฟกัส ดังนั้น อันนี้ก็จะไปตัด อุ้ย ขอโทษค่ะ อันนี้ก็จะไปตัดที่จุดโฟกัส คือครูวาดเบี้ยว หนูต้องวาดให้มันแบบไปตัดที่จุดโฟกัสพอดีนะ แป๊บนึง อ่า ไปตัดที่จุดโฟกัส ลบเส้นไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร โอเค สมมุติว่าตรงนี้คือจุดโฟกัสนะ ลากไปตัดจุดโฟกัส อีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกเส้นหนึ่งให้ลากจากปลายของวัตถุไปตัดที่จุดกึ่งกลางเลนส์หรือจุดศูนย์กลางเลนส์ก็คือจุด O ตรงนี้ ลากไปเลยค่ะ โอเค โอเค คือครูใช้ อันนี้มันจะวาดยากนิดนึง หลังจากนั้นเส้นตัดกันตรงไหน ให้หนูลากจากตรงนั้นนะคะ ลากจากจุดที่มันตัดกันไปยังเส้นแกนมุกสำคัญ มันตัดกันตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้นให้หนูลากจากตรงเนี้ยไปเส้นแกนมุกสำคัญ แล้วก็ตัดกันตรงไหนให้เขียนหัวลูกศรตรงนั้น แสดงว่าในกรณีนี้ครูถามว่าเกิดภาพหรือไม่เกิด เกิดภาพ เกิดภาพจริงหรือภาพเสมือน เวลาดูว่าเกิดภาพจริงหรือภาพเสมือนดูว่าตรงนี้มันเป็นรังสีของแสงที่ไปตัดกันจริงๆใช่หรือไม่ ใช่ เพราะว่าแสงเนี่ยมันผ่านเลนส์ไปได้จริงๆใช่ปะคะ ดังนั้นในกรณีนี้คือเกิดภาพจริง หัวตั้งหรือหัวกลับ เทียบกับเส้นแกนมุกสำคัญ หัวอยู่ด้านล่างใช่ปะ หัวอยู่ด้านล่างก็คือเกิดภาพจริง หัวกลับ ขนาดเป็นไง ขนาดคือความสูงค่ะ ความสูงวัดเส้นนี้กับเส้นนี้ ความสูงเป็นไง ความสูงมากขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงใช่ไหม น้อยลงก็คือเตี้ยลง เตี้ยลงก็คือขนาดเล็กกว่าเดิมใช่ปะคะ เกิดภาพจริงหัวกลับ ขนาดเล็กกว่า วัตถุ หน้าเลนหรือหลังเลน ฝั่งนี้คือหน้าเลน ฝั่งที่วัตถุอยู่คือหน้าเลน ฝั่งนี้คือหลังเลน หลังเลน โอเคไหม อ่ะ ระยะต่อไป ให้วัตถุอยู่ที่ระยะ สอง เอฟ พอดี ระยะ สอง เอฟ ใครที่พอจะเข้าใจ concept แล้วนะ U U คือระยะวัตถุนะ อยู่ที่ สอง เอฟ ใครที่พอจะเข้าใจ concept แล้วลองวาดก่อนครูไปเลยก็ได้นะ อันนี้เส้นแกนมุกสำคัญ อันนี้เลน วาดมาปึ๊บ จากตรงนี้อย่างนี้คือ O ใช่ปะ วัดมา F วัดมา สอง เอฟ วัดมา F วัดมา สอง เอฟ ให้วัตถุอยู่ที่ไหนนะ ให้วัตถุอยู่ที่ สอง เอฟ พอดีใช่ปะคะ ครูก็ตั้งมา โอ้โห เบี้ยว เบี้ยวตั้งแต่วัตถุตั้งแหละ สมมุติว่าตรงนี้คือ สอง เอฟ พอดี อ่ะ ให้ สอง เอฟ อยู่ตรงนี้ เส้นแรกวาดยังไง เส้นแรกลากขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญ ไปถึงกลางเลน ผ่านเลนปุ๊บ ดูว่าเป็นเลนอะไร ดูว่าเป็นเลนใช่ไหม เลนแสดงว่าแสงผ่านเลนได้ ใช่ปะคะ เมื่อแสงผ่านเลนได้ ดูว่าเป็นเลนอะไร ดูว่าเป็นเลนนูนใช่ไหม เลนนูนแสดงว่ารวมแสงหรือกระจายแสง รวมแสง รวมแสงไปตัดที่ไหน ไปตัดที่จุดโฟกัส ปึ๊บ ไปตัดที่จุดโฟกัส อีกเส้นหนึ่งค่ะ ลากจากปลายวัตถุเหมือนกัน ไปไหน ไปจุดกึ่งกลางเลน จุดกึ่งกลางเลนคือจุดอะไร คือจุด O ลากไปปึ๊บ โอเค อันนี้เป็นระยะเนี่ยค่ะ เป็นระยะทดสอบความแม่นของสเกล ถ้าหนูตั้งสเกลแม่นนะ ภาพที่ได้นะคะ จุดตัดตรงเนี้ย มันจะอยู่ที่ สอง เอฟ พอดี อืม มาดูกัน มาสรุปว่าเกิดภาพไหม อยากรู้ว่าเกิดภาพไหม ดูว่าตัดกันไหม ตัดกันแสดงว่าเกิดภาพ ตัดกันดูว่ารังสีของแสงมันตัดกันจริงๆหรือเปล่า เนี่ยรังสีของแสงมันทะลุหลังเลนไปจริงๆ ตัดกันจริงๆ ดังนั้นเกิดภาพจริง เกิดภาพจริง วัตถุเป็นไง หัวตั้งหรือหัวกลับ คือวัตถุอ่ะมันเป็นอย่างนี้ วัตถุอ่ะลูกศรอยู่ข้างบนใช่ไหม แต่ภาพที่เกิดหัวทิ่ม ดังนั้นเกิดภาพจริง หัวกลับ ระยะเดียวกันแสดงว่าขนาดเท่ากัน ขนาดเท่าวัตถุ หรือถ้าหนูมีไม้บรรทัดนะคะ หนูวัดความสูงของวัตถุกับของภาพตรงเนี้ยจะได้ความสูงเท่ากัน ความสูงเท่ากันคือขนาดเท่ากัน เกิดภาพจริงหัวกลับขนาดเท่าวัตถุ หน้าเลนหรือหลังเลน ฝั่งวัตถุด้านหน้า ฝั่งนี้ด้านหลัง หลังเลน โอเค ระยะต่อไปเดาไหม น่าจะเป็นระยะไหน ระยะต่อไปก็ต้องเป็น U U นี่คือระยะวัตถุนะคะ U ที่ F กับ สอง เอฟ อุ้ย U ที่ F กับ สอง เอฟ คืออยู่ระหว่าง F กับ สอง เอฟ นั่นเอง ลากไปเส้น อุ้ยเบี้ยว เส้นแกนมุกสำคัญ ตั้งเลน ปรึ๊บปรึ๊บ ขีดเส้นตรงกลางเลน ปรึ๊บ ตรงนี้คือจุด O วัดระยะมา หนึ่ง เซนให้เป็น F วัดระยะมาอีก หนึ่ง เซนให้เป็น สอง เอฟ วัดระยะมา หนึ่ง เซนให้เป็น F อีก หนึ่ง เซนให้เป็น สอง เอฟ ให้ U อยู่ตรงนี้ ระหว่าง F กับ สอง เอฟ ใครวาดได้วาดนำครูไปก่อนเลยนะ เส้นแรกไงนะ ลากจากปลายวัตถุเป็นไง ขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญถึงเลน ถึงกลางเลนปุ๊บ ดูว่าเป็นเลนแสดงว่าแสงผ่านเลนได้ ดูว่าเป็นเลนอะไร เลนนูน เลนนูนรวมแสงหรือกระจายแสง เลนนูนรวมแสง รวมแสงก็ต้องไปตัดที่จุดโฟกัส ลากเลยค่ะ หรือสมมุติว่าตรง โอเค อีกเส้นหนึ่งลากไปตัดที่จุดกึ่งกลางเลนใช่ไหม ก็คือจุด O ลากจากปลายวัตถุเหมือนกันนะคะ หรือสมมุติว่าตรง แย่มากเลยอะ คือหนูต้องใช้ไม้บรรทัดแล้วหนูต้องวาดตรงกว่าครูนะคะ ตัดกันตรงไหนเกิดภาพตรงนั้น แสดงว่าในกรณีนี้ ตัดกันตรงนี้ใช่ไหมคะ หนูก็ลากจากเส้นที่ตัดกัน อุ้ย ลากจากเส้นที่ตัดกันถึงเส้นแกนมุกสำคัญ ตัดกันตรงไหนหัวลูกศรอยู่ตรงนั้น แสดงว่าเกิดภาพ เกิดภาพเป็นไง ลำสีรังสีของแสงไปตัดกันจริงๆ ดังนั้นในกรณีนี้คือเกิดภาพจริง หัวตั้งหรือหัวกลับ หัวกลับ นี่ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ได้เนี่ย วัดก็รู้แล้วว่าขนาดเป็นไง ขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าวัตถุ หน้าเลนหรือหลังเลน หลังเลนค่ะ เพราะรังสีของแสงทะลุกันไปตัดที่หลังเลนจริงๆ โอเค ระยะต่อไป ระยะต่อไปเดาไหม ระยะต่อไปก็คือ U อยู่ที่ F พอดี ที่จุดโฟกัส ทำอะไรก่อน ลากเส้นแกนมุกสำคัญ ทำอะไรต่อ วาดเลน ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ อันนี้คือจุด O วัดระยะไปหนึ่งเซน โอ้ยะ วัดระยะไปหนึ่งเซนให้เป็น F อีกหนึ่งเซนให้เป็น สอง เอฟ วัดระยะไปหนึ่งเซนให้เป็น F หนึ่งเซนให้เป็น สอง เอฟ กรณีนี้วัตถุอยู่ที่ F พอดี ปรึ๊บ นะคะ ใครจำได้บ้างทำไง วาดเลย เส้นแรกขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญ อืม สมมุติว่าขนาน ดูว่าเป็นเลน แสดงว่าแสงผ่านได้ไหม ผ่านได้ เลนอะไร เลนนูน เลนนูนรวมแสงหรือกระจายแสง เลนนูนรวมแสง รวมแสงก็ต้องไปตัดที่จุดโฟกัส ต่อไปอีกเส้นหนึ่งลากจากปลายวัตถุที่เดิมไปไหน ไปจุดกลางเลน จุดกลางเลนคือจุดอะไร จุด O ลากไป มันขนานกันอะ ถ้าลากต่อไปเรื่อยๆอะ มันก็จะขนานต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม ดังนั้นในกรณีนี้สองเส้นนี้มันจะตัดกันไหมคะ ไม่ตัดครูบอกแล้วว่าภาพจะเกิดขึ้นเมื่อสองเส้นนี้ตัดกัน ดังนั้นกรณีนี้สองเส้นนี้ไม่มีทางตัดกัน ดังนั้น ไม่เกิดภาพ ไม่เกิดภาพเขาใช้อีกคำหนึ่งว่า อาจจะเกิดก็ได้นะ แต่เกิดภาพที่ระยะอนันต์คืออาจจะที่ไกลมากๆ อืม ดังนั้นในกรณีที่ถ้าวัตถุอยู่ที่จุดโฟกัสพอดีอาจจะไม่เกิดภาพ หรือเขาจะใช้คำว่าเกิดภาพที่ระยะอนันต์ มาดูระยะสุดท้ายคือหน้า F หน้า F หน้า F U U หน้า F เริ่มเส้นแกนมุกสำคัญปรึบ วัดเลนปรึบปรึบอ่ะมีกลางเลน <laughs> มีกลางเลนด้วยเพื่อให้ง่ายๆ คือหนูว่าสวยๆนะ <laughs> จุดนี้วัดมาหนึ่งเซนให้เป็น F ปึ๊บปึ๊บหนึ่งเซนเหมือนกันให้เป็น สอง F จุดนี้ให้เป็น F ปึ๊บปึ๊บให้เป็น สอง F หนูห้ามมั่วนะคะ หนูต้องวัดนะว่าจุดนี้ไปจุดนี้หนึ่งเซน จุดนี้มาจุดนี้หนึ่งเซน โอเคไหม พอถ้าหนูตั้งสเกลผิดรูปหนูจะผิดหมดเลย วัตถุหน้า F แสดงว่าให้อยู่ประมาณตรงนี้ โอเค หลังจากนั้นปฏิบัติการวาดได้ เริ่มที่ ปลายวัตถุยังไง ขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญ ไปถึงกลางเลน ถึงกลางเลนปุ๊บเป็นไง ดูว่าเป็นเลนแสดงว่าแสงผ่านได้ใช่ปะ แสงผ่านได้ เลนอะไร เลนนูน เลนนูนแสดงว่ารวมแสงหรือกระจายแสง รวมแสง รวมแสงก็ต้องไปตัดที่จุดโฟกัส อืม อีกอันนึง ลากจากปลายวัตถุไปไหน ไปจุดกลางเลนคือจุด O ปลืบ เอ ไม่มีทีท่าว่าจะตัด ไม่มีทีท่าว่าจะตัดไม่ว่า แต่ว่าเหมือนจะเบนออกจากกันด้วย ดังนั้นรังสีของแสงจริงๆ ไม่มีทางตัดกัน แล้วเราทำไงดี เราก็ลองวาดย้อนดู คือรังสีของแสงจริงๆมันมาทางนี้นะคะ แต่ว่ารังสีเสมือนของแสงอ่ะ คือเกิดในทิศทางเดียวกับรังสีจริงๆตรงเนี้ย เราจะวาดเป็นเส้นประ ในกรณีนี้รังสีของแสงไม่ตัดกัน แต่ รังสีเสมือนของแสง หนูวาดให้มัน หนูวาดให้มันแบบว่าเป็นแนวเดียวเดิมนะ รังสีเสมือนของแสงตรงเนี้ยมันตัดกัน คือใช้ไม้บรรทัดทาบนะ เนี่ยให้มันเป็นแบบแนวเดียวกัน ดังนั้นในกรณีนี้ รังสีเสมือนของแสงเนี่ย หรือเขาเรียกว่ารังสี เสมือน รังสีเสมือน เออ เสมือนว่า รังสีของแสงเนี่ยตัดกันตรงนี้ ดังนั้นกรณีนี้เกิดภาพไหมคะ เกิดภาพ ถ้าภาพจริงมันต้องตัดฝั่งนี้ คือแสงจริงๆตัดกัน แต่กรณีนี้ไม่ใช่ เราจะเรียกกรณีเนี้ยค่ะว่าเกิดภาพเสมือน หัวตั้งหรือหัวกลับ หัวตั้ง ขนาดเป็นไง โอ้โห บิ๊กบึ้มมาก ขนาด ใหญ่ กว่าวัตถุ หน้าเลนส์หรือหลังเลนส์ถ้าหลังเลนส์คือฝั่งนี้ใช่ไหมหน้าเลนส์คือด้านเดียวกับวัตถุ หน้าเลนส์หน้าเลนส์หรือว่าด้านเดียวกับวัตถุนั่นเอง กรณีนี้นะคะจะเป็นภาพเสมือนที่เกิดขึ้นเป็นกรณีเดียวของเลนส์นูนคือวัตถุอยู่หน้า F จบแล้ว โอเค เดี๋ยวครูมาสรุปให้แต่ว่าอันเนี้ยครู ประเด็นของคลิปนี้คือครูต้องการสอนให้หนูวาดรูปเป็น แล้วเดี๋ยวเวลาจำหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาจำกันอีกทีนะคะ ขออีกรูปนึง ขออีกเลนส์นึงได้ไหมเลนส์เว้า มันไม่ยากมัน กรณีมันคล้ายๆกันหมด ขออีกสองรูปที่เป็นเลนส์เว้า เนาะ เลนส์เว้า เลนส์เว้านะคะ ถ้าเป็นที่ระยะอนันต์ อ่ะ เวลาวาดเลนส์เว้าก็เหมือนกัน คือให้มีตรงกลางด้วย อันนี้ O อันนี้ F อันนี้ สอง F ใช่ป่ะ อันนี้ O อันนี้ F อันนี้ สอง F เลนส์เว้าแสดง เออ ถ้าเป็นที่ระยะอนันต์ แสดงว่าแสงเดินทางมาเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ เมื่อแสงเดินทางมาเป็นเส้นตรง ขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญ ถึง ตรงกลางเลนส์ปุ๊บ ดูว่ามันเป็นเลนส์แสดงว่าแสงผ่านเลนส์ได้ เป็นเลนส์เว้าแสดงว่ากระจายแสง แต่เราไม่สามารถกระจายแสงตามใจฉันได้ เราต้องกระจายแสงให้มุมที่มันกระจายนะคะ มีทิศทางเดียวกับที่แนวรังสีมันอะจะไปตัดที่จุดโฟกัส คือกระจายแบบเนี้ย หนูใช้ไม้บรรทัดทาบเพื่อให้แนวของมันอะไปตัดที่จุดโฟกัส โอเคปะ ปึ๊บ กระจายนี้ใช่ไหม แนวของมันเนี้ยไปตัดที่จุดโฟกัส แต่แสงที่เราเห็นอะจะเป็นในทิศทางนี้ โอเคปะแสงที่เราเห็นน่ะ คือพอเวลาเอากล่องแสงมาให้แสงผ่านเลนส์นะคะ จะเห็นแสงเป็นอย่างเงี้ย แนวเนี้ย เราจะไม่เห็นตรงนี้ แต่ว่าทิศทางการเบนของมันน่ะ จะเบนอย่างนี้ จะเบน คือมันไม่ใช่แบบเบนตรง เบนมาตรงนี้ เบนมาตรงนี้ อะไรเงี้ย คือมันจะเบนมาเพื่อให้ทิศทางของมัน ไปตัดที่จุดโฟกัส อืม อันนี้ที่ครูบอกว่าง่ายเพราะอะไร อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ ที่ครูบอกง่ายเพราะว่า ทุกกรณีทุกระยะของวัตถุ มันจะเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะ อ่า เป็นระยะ สอง เอฟ แล้วกัน อ่ะ ไกล U U ไกลกว่า สอง เอฟ อ้าว ดับ เอาใหม่ U ไกลกว่า สอง เอฟ เวลาวาดเหมือนกันเลยค่ะ ตั้งแกนมุขสำคัญ เบี้ยวมากๆ วาดเลนนูน เอ้ย ไม่ใช่ วาดเลนเว้า อันนี้คืออะไร O วัดมา F อันนี้หนึ่งเซน F อันนี้หนึ่งเซน สอง F ใครจะใช้สองเซน ขอโทษนะคะ ใครจะใช้สองเซนก็ได้นะ แต่ว่าก็ถ้าสมมติจาก O มาตรงนี้สองเซน จาก F มาตรงนี้ มา สอง F ก็ต้องสองเซนเหมือนกัน อ่ะ สมมุติให้ u ไกลกว่า สอง เอฟ ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ จริงๆเอาที่ระยะไหนก็ได้มันเหมือนกันหมด อืม ทำไงต่อ เวลาวาดนะคะ เส้นแรกคล้ายกัน ลากจากปลายวัตถุขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญไปถึงเลนส์ ไปถึงกลางเลนส์ปุ๊บ หนูก็ดูว่ามันเป็นเลนส์ แสดงว่าแสงผ่านเลนส์ได้ไหม แสงผ่านเลนส์ได้ พอแสงผ่านเลนส์ได้ปุ๊บ ดูว่ามันคือเลนส์อะไร มันคือเลนส์เว้า เลนส์เว้าแสดงว่ารวมแสงหรือกระจายแสง เลนส์เว้าแสดงว่ากระจายแสง กระจายไปแค่ไหน กระจายในทิศทางไหน กระจายในทิศทางที่แนวรังสีของมันอะจะตัดกับจุดโฟกัส หนูก็เอาไม้บรรทัดทาบเลยค่ะ แล้วก็ปุ๊บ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  แต่แสงจริงๆที่เราเห็นอะคือเส้นนี้ โอเคปะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ ลากจากปลายวัตถุไปตัดอะไร ไปตัดจุด O ก็ลากไปเลยยาวๆ ปรึ๊บ อุ้ย ลากตัดจุด O อืม สมมุติว่าตัดจุด O พอดี ดังนั้นหนูสังเกตนะ รังสีจริงๆอะ รังสีของแสงจริงๆอะ มันตัดกันไหม รังสีของแสงจริงๆมันไม่ตัดกันเห็นปะ คือแสงเวลาเราเห็นอะ เราจะเห็นเป็นแบบเส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ย แต่ส่วนที่มันตัดกันอะ คือบริเวณนี้เห็นปะ ตรงเนี้ยมันคือแบบรังสีเสมือนของมันน่ะ เนี่ย ตัดกับเส้นเนี้ย ดังนั้นในกรณีนะคะ เกิดภาพ ภาพจริงหรือภาพเสมือนดี อันนี้รังสีจริง อันนี้รังสีเสมือน แม้จะมีเส้นเดียวที่เป็นรังสีเสมือน ก็ถือเป็นภาพเสมือนแล้ว เพราะว่าแสงจริงๆของมันอะไปนี่แหละ ใช่ปะคะ ดังนั้นในกรณีนี้คือเกิดภาพเสมือน หัวตั้งหรือหัวกลับ ตัดกันตรงนี้ หัวตั้ง ขนาดนี้ โอ้โห ไม่ต้องสงสัย ขนาด เล็กกว่า วัตถุ หน้าเลนหรือหลังเลน หน้าเลน เพราะอยู่ด้านเดียวกับวัตถุ อืม ไม่ว่าหนูจะเอาวัตถุอะค่ะ ตั้งที่ระยะไหนๆก็ตาม มันก็จะเป็นอย่างนี้ ลากเส้นจากปลายวัตถุขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญ กระจายไป แล้วก็มีแนวมา ย้อนมาตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งก็ลากจากปลายวัตถุไปตัดจุด F มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกกรณี โอเคไหม แล้วเดี๋ยวการวาดภาพที่เกิดจากกระจกครูต่อให้คลิปต่อไปนะคะ ลองวาดเองนะคะ ลอง ลองดูลองวาดเองในทุกกรณีนะคะ ดูแล้วก็วาดด้วย แล้วก็ใช้ไม้บรรทัด แล้วก็วัดสเกลให้แม่นๆ เนาะ แล้วก็ให้ได้คำตอบเหมือนกับตามทฤษฎีที่มันควรเป็นนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ